สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมนะครับครูบอลโซลาร์เซลล์นะครับกับ ช่อง I am Teacher นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีก็เดินทางมาค่อนข้างไกลจากโคราชนะครับ วันนี้เราได้มาติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์ นะเป็น ในร้านขายของนะครับก็เรียกสั้นๆว่าร้านสังกะสีที่เรารู้จักกันนะครับขายของเบ็ดเตล็ดเลยนะครับว่าเราอยากได้อะไรเราเข้ามาตรงนี้เราได้ไปเกือบทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับทางผู้ใหญ่ก็ได้โทรประสานกันไปนะครับมัดจำไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับจองกันไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ววันนี้ถึงคิวติดตั้งก็ได้ลงมาติดตั้งให้ นะช่วงนี้ผมก็ออกติดตั้งทุกอาทิตย์ครับก็ต้องจองคิวกันค่อนข้างแน่นนะครับก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ออกเดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะครับก็ คลิปก็จะพยายามลงให้ได้ทุกๆเดือนนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ลองรับชมระบบกันนะครับวันนี้ผมมาติดตั้งเป็น hy brid ขนาด สามจุดหก กิโลวัตต์ นะครับ สามจุดหก กิโลวัตต์นะครับซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์จะเป็นตัว hy brid แต่ว่าระบบนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็ก็คือรับไฟจากแผงโดยตรงนะครับมา run ในระบบ on grid ก่อนนะตัวนี้เป็น hy brid on off grid นะครับตอนนี้ run ในระบบ on grid on grid ในที่นี้ก็คือเราผลิตแล้วก็จ่ายไปทั้งหลังเลยนะครับพอมีแบตเตอรี่เราก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาต่อเข้าระบบซึ่งผมทำไว้รอเรียบร้อยนะครับช่องที่จะเข้าก็เดี๋ยวพี่จะทำชั้นวางแบตเตอรี่นะครับต่อระบบเข้ามาที่ตัวตู้ combiner มี เอ็ม ซี ซี บี มีอะไรต่างๆทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดินระบบไว้ทั้งหมดแล้ว ที่เหลือก็แค่เอาแบตเตอรี่มาติดตั้งแล้วก็เซตค่าเล็กน้อยนะครับอันนี้คือระบบแผงที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นแผง เทลซันนะเป็นแผง tier one เลยขนาดห้าร้อยห้าสิบวัตต์ใส่อัดเต็ม max เลยนะครับกระแสอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง peak ที่ สิบสาม อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับระบุไว้นะครับมี สอง เอ็ม พี พี ที นะครับรับได้ที่ สิบสามจุดห้า แอมป์นะครับดังนั้นไม่มีปัญหาเลยนะฮะก็ peak ขึ้นไปได้ นะครับข้างนอกจะได้ยินเสียงอยู่ก็จะเป็นระบบ ground ก็กำลังจะรอ one time นะครับเดี๋ยวข้างบนนะตอนนี้เดี๋ยวขึ้นโดรนบินให้ดูนะข้างบนก็จะเป็นแผงหกแผงหลังคาด้านบนเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับกว้างตรงนี้ก็สามารถวางได้เยอะเราก็เลือกที่จะวางจุดที่ใกล้กับตู้คอน sumer ตู้เบเกอร์ของของตัวบ้านมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะย่นระยะของตัวสายซึ่งมันจะมีผลกับค่าแรงดันต่างๆด้วยนะครับเราได้เลือกใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็อย่างสายสายแผงเนี่ยเราใช้สายลิงก์เลยนะฮะก็สาย ground เบอร์สิบ นะลง ground ก็ สองจุดสี่ เมตรนะครับก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดินระบบต่างๆเข้ามานะครับในภายในก็จะมีครบเลยครับมีฟิวส์มี เอ ซี ดี ซี นะครับมี surge มีการฟ้าผ่านะครับก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับเดินออกจาก main ใหญ่นะก็ติดตั้งระบบครับเอาไว้ประมาณนี้นะครับเป็นร้านขายของนะเราก็ได้ใช้ไฟตลอดไฟข้างในเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ หลอดเลยนะโหลดกลางวันก็ ก่อนก่อนนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือตอนนี้พี่ก็เปิดแอร์แล้วโหลดก่อนนั้นเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ อันนี้เฉพาะไฟนะครับ อันนี้แค่ไฟอย่างเดียว หลอดไฟธรรมดานะครับ แล้วก็มีพัดลมแค่ สองสาม ตัวนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลย นะครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วครับกำลัง run แอร์ run อยู่ที่ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ณ ตอนนี้เลยเดี๋ยวดูผ่านแอปได้ ตอนนี้แผงผลิตมาที่ สองพัน วัตต์ครับ นั่นหมายความว่ามีการดึงไฟฟ้ามาประมาณ สี่ร้อย วัตต์ นะ อันนี้คือตัวระบบเลย ยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เรายัง setting เป็นโหมด no battery นะครับ ถ้าเราจะเซตให้มีแบตเตอรี่เราก็เอาแบตเตอรี่มาต่อแล้วก็เซตเข้าไป ตัวนี้ครับ ฟังก์ชันมันค่อนข้างที่จะสุดยอดมาก เราเปิดปิดกันย้อนได้ ซึ่งกันย้อนอันนี้ผมคล้องแบบอยู่ข้างนอกเลยนะครับ มันจะได้ดูสังเกตง่าย ซี ที เห็นไหมครับคล้องที่เส้นลาย นะ มันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้ ถ้าอยากจะให้ย้อนเราก็แค่เปิดนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเราต้องทำตามกฎตามระเบียบของการไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ ไม่สนับสนุนกันนะครับ แต่ก็พอที่จะหยวนๆกันได้นะ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็มีแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู กำลังเปิดอยู่ในห้องกำลัง run เต็มที่เลย ช่วงนี้แดดร้อนๆครับ บ่ายโมง บ่ายสองครับ บ่ายสองเป๊ะเลย แดดแรงมากนะครับ อยู่ที่ชลบุรีตรงนี้นะครับ ก็ run แล้วนะครับ run ระบบเรามาติดตั้งตั้งแต่เก้าโมงเช้า ตอนนี้บ่ายสองจบงานแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นการเก็บงานเล็กน้อยนะครับ ระบบนี้นะสามารถที่จะออกแบบเพื่อที่จะรอการติดตั้งแบตเตอรี่ภายภาคหน้าได้ นะครับ ไฟดับทำได้ไหมทำได้นะครับ ไฟดับก็แค่ เปิดโหลดที่ช่อง เอ ซี out ก็คือเอาโหลดตรงนี้ไป backup ได้นะครับ ถ้าจะ perfect กว่านั้นก็คือเอาการไฟฟ้าเนี่ยมาเข้า เอ ที เอส เอ ที เอส ปุ๊บดันเข้าไป ในกรณีที่ไฟดับปุ๊บตัดสลับ auto นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอยู่ที่นี่นะครับปัญหาไฟดับเนี่ยน้อยก็เลยใช้ระบบการ จ่ายทั้งหลังเป็นภาค on grid นะครับ แต่ว่าเรามีการย้อนเราเปิดไว้นะครับเป็น zero export นะครับไม่ดันออกไปที่การไฟฟ้า นะครับ อันนี้ก็ปลอดภัยนะครับ ก็วาง ground วางอะไรนะครับ ลงให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัวระบบไฮบริด ระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เดินรางไวเวเก็บสายข้างในนะครับ สายที่ใช้ก็เป็นสายทองแดงฝอยนะครับ อันนี้สาย พี วี นะครับ ก็เดินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเข้าข้างในนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บของ อันนี้สายที่เดินอยู่ข้างนอกครับ สายที่เป็นสาย พี วี ท่อขาวนะครับ สายที่เดินออกไปข้างนอกนะครับ เดินออกไป แล้วก็ขึ้นด้านบนครับ จะมีแผงก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ อยู่ในโดรนที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับ โอเค ทีนี้ สรุปสุดท้ายเลยนะครับ ที่เดินทางมาติดตั้งในวันนี้เนี่ย หลายคนคงรอทราบอยากทราบราคานะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ก่อนอื่นเอาเบอร์โทรไปก่อนนะครับ เบอร์โทรไปก่อนนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ส อง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก ครับโทรมาหรือ add ไลน์ก็ได้ช่วงนี้ผมเปิดเทอมนะครับโทรไม่ติดอย่าเพิ่งน้อยใจครับรอโทรอีกรอบหรือไม่ผมก็จะโทรกลับแต่ถ้าโทรไม่ไม่ได้โทรกลับก็ add ไลน์มาก่อนนะครับพอดีช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าไลน์ผมจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไลน์ผมมีปัญหา add ไม่ได้นะครับท่านใดที่ติดตามทางช่องทางอื่นก็จะเป็นเพจนะครับ I am Teacher นะครับหรือ Facebook ส่วนตัวผมก็จะลิงก์ไว้ที่เพจ I am Teacher เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำนะครับหรืออะไรต่างๆที่ผมพูดผิดไปหรือว่าอยากจะแนะนำเข้ามาสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกกันบอกกล่าวกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับสิ่งไหนที่ผมยังไม่รู้ท่านผู้ชมรู้นะครับแชร์กันสิ่งไหนที่ท่านผู้ชมยังไม่รู้ผมพอจะทราบผมก็จะอธิบาย นะครับก็สอบถามกันได้นะครับไม่ห่วงไม่กักเลยนะครับตามสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับท้ายนี้ครับก็อยากจะฝากไปด้วยนะครับอ่ะลืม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 ราคา นะครับราคาติดตั้งไซส์นี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับสั้นๆเลยแค่นี้เลยเอาทั้งระบบแค่นี้แหละนะครับแผง tier one ครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์หกแผง นะครับพร้อมระบบติดตั้งใครมองว่าแพงก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับใครมองว่าถูกมากก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมติดตั้งในราคาประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ท้ายนี้ครับคงต้องกล่าวลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ